สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังหนังสือภาษาไทยมานีมานะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เล่มที่ สอง กันค่ะ สำหรับเล่มที่ สอง มีทั้งหมด สิบ บท คือบทที่ สิบเอ็ด ถึงบทที่ ยี่สิบ เราไปฟังกันเลยนะคะ บทที่ สิบเอ็ด เยาวชนคนดี ทางราชการจัดชุมนุมเยาวชน ซึ่งอยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ทั่วประเทศที่กรุงเทพทุกปี ยกเว้นบางปีที่มีอุปสรรคขัดข้อง ปีนี้ทางราชการให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ซึ่งใช้อักษรย่อว่า นพคจุด ทั่วประเทศเลือกสรรตัวแทนเยาวชนไปร่วมชุมนุมอีกเช่นเคยการคัดเลือกจัดทำอย่างยุติธรรม ตัวแทนของเยาวชนแต่ละจังหวัดต้องมาแข่งขันกันอีก ณ ที่ตั้งฐานนพค กรรมการต้องเลือกสรรเอาผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ฉลาดและมีความประพฤติดีเป็นตัวแทนเยาวชน เพราะตัวแทนเยาวชนเหล่านี้จะต้องเป็นผู้นำเยาวชนในท้องถิ่น ในครั้งนี้ปิติได้รับเลือกเป็นตัวแทนเยาวชนคนหนึ่งด้วยเขารู้สึกดีใจจนสุดจะพรรณนา พ่อแม่ยายและพี่น้องครูบาอาจารย์ ตลอดจนเพื่อนฝูงได้ทราบข่าวก็พลอยดีใจด้วย ยิ่งใกล้วันที่จะต้องเดินทางไปร่วมชุมนุมเข้าเท่าไร ปิติก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นขึ้นเท่านั้น เขาต้องเตรียมและฝึกซ้อมกิจกรรมหลายอย่างไปแสดง เป็นต้นว่า การร้องเพลงและเล่นดนตรีการแสดงกายกรรม การประดิษฐ์ของใช้และของเล่นง่ายๆจากเศษวัสดุ การพูดในที่ชุมนุมชน การเขียนบรรยายสิ่งต่างๆ และอื่นๆอีกมากมาย ปิติสามารถทำได้ดีทุกกิจกรรม โดยเฉพาะเขาเป่าขลุ่ยได้ไพเราะ ทำให้ครูประจำชั้นและครูใหญ่พอใจมาก การชุมนุมเยาวชนปีนี้กำหนดจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง สามสิบ ตุลาคม เพื่อให้ตัวแทนเยาวชนได้ร่วมงานปิยมหาราชนุสรณ์ด้วย ปิติเตรียมตัวอย่างพักพร้อมล่วงหน้าหลายวันแล้ว วีระนำเงินที่ขายผลไม้ในสวน มาซื้อผ้าขนหนูเล็กๆอย่างดีไปให้ปิติสองผืน มานะกับมานีได้เงินจากการขายไข่ไก่ซื้อสมุดบันทึกปกแข็งสีสวยให้ปิติหนึ่งเล่ม ชูใจได้เงินค่าเย็บกระทงห่อหมก ซื้อปากกาลูกลื่นให้ปิติหนึ่งด้าม เพชรได้เงินค่าล้างถ้วยชาม ซื้อสบู่ถูตัวให้ปิติหนึ่งก้อน สมคิด ดวงแก้วและจันทร เจียดค่าอาหารกลางวัน ช่วยกันซื้อแปรงพร้อมยาสีฟันให้หนึ่งชุด พวกผู้ใหญ่ก็ให้ของที่จำเป็นแก่ปิติคนละอย่าง เกษตรอำเภอกับครูไพลินให้รองเท้าผ้าใบอย่างดีหนึ่งคู่ ส่วนผู้ปกครองของเพื่อนที่สนิท ตลอดจนครูบาอาจารย์ บางก็ให้เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้น กางเกงขายาว ถุงเท้า ผ้าเช็ดหน้า และเสื้อเชิ้ต ปิติรู้สึกซาบซึ้งในไมตรีจิตของเพื่อนๆ และความเมตตาปราณีของผู้ใหญ่ ตอนเย็นก่อนวันออกเดินทางหนึ่งวัน พรรคพวกเพื่อนฝูงของปิติ พากันมาร่วมชุมนุมที่บ้านของเขาอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ยายและพี่ของปิติทำอาหารที่อร่อยเป็นพิเศษเลี้ยงพวกเด็กๆด้วย ถึงวันเดินทาง ปิติกราบลายายพ่อแม่และพี่ๆ ลาน้องชายแล้วเข้าไปกอดคอเจ้านิน เจ้านินทำท่าเหมือนรู้ว่าปิติกำลังจะจากไป มันเอาหัวซบลงกับอกของปิติ ไม่ว่าเขาจะขยับเขยื้อนไปทางไหน เจ้านินก็เดินตามไปตลอดเวลา ใครๆเห็นแล้วอดรู้สึกตื้นตันใจไม่ได้ พ่อบอกปิติว่าไม่ต้องห่วงเจ้านินและปรานิน พ่อกับพี่ๆจะดูแลให้อย่างดี ปิติจึงคลายใจ เขาร่ำลาเพื่อนๆ และไหว้ลาบรรดาผู้ใหญ่ที่มีเมตตามาส่ง ทุกคนอวยพรให้เขา ยายปลื้มใจจนน้ำตาไหล พอได้เวลาเดินทาง ครูใหญ่ก็พาเขาไปขึ้นรถประจำทาง ปิติโบกมือให้ผู้ที่มาส่ง จนรถพาวิ่งรถเลี้ยวลับสายตา ปิติเดินทางมาถึงกรุงเทพ และเข้าพักยังที่พัก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จัดไว้ให้ มีตัวแทนเยาวชนของจังหวัดต่างๆ รวม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน มีเจ้าหน้าที่ของนพค.เป็นพี่เลี้ยง พวกเขากางเต็นท์พักอยู่กลางสนาม ในบริเวณสนามเสือป่าใกล้พระบรมรูปทรงม้า และพระที่นั่งอนันตสมาคม ปิติรู้สึกตื่นเต้น และกระตือรือร้นอยู่ตลอดระยะเวลาที่ร่วมชุมนุม เขารู้จักเพื่อนที่มาจากทั่วสารทิศในประเทศไทย ได้เรียนรู้นิสัยใจคอของเพื่อน ตลอดจนขนบธรรมเนียมของแต่ละท้องถิ่น กรรมการจัดการชุมนุมพาเยาวชนไปทัศนศึกษาหลายแห่ง เช่น พระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้ว ซึ่งมีชื่ออันไพเราะว่า วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ภูเขาทอง ท้องฟ้าจำลอง สถานีโทรทัศน์ เมืองโบราณ สวนดุสิต และฟาร์มจระเข้ นอกจากนั้นยังได้ไปชมสถานที่ราชการหลายแห่ง เช่น รัฐสภา ทำเนียบรัฐบาล และได้ชมกิจการของกองทัพต่างๆ บางวันก็ไปทัศนศึกษาที่จังหวัดใกล้เคียงด้วย ปิติได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน และได้รับความรู้เรื่องเมืองไทยด้วย เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆของรัฐบาล มาชี้แจงเรื่องราวต่างๆ ให้พวกเขาเข้าใจเรื่องของบ้านเมืองทุกวันทุกวัน ทำให้พวกเขาเข้าใจปัญหาและวิธีการที่จะช่วยให้ประเทศชาติอยู่รอดปลอดภัย ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่พวกเขาเคยรู้สึกอยู่ก่อนแล้ว ก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นเป็นทวีคูณ สิ่งที่ประทับใจปิติมากที่สุดจนไม่อาจลืมได้เลยในชีวิตของเขาก็คือ การได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระสังฆราชทรงให้คติเตือนใจ ในการประพฤติปฏิบัติตนที่จะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง แก่สังคมและแก่ชาติบ้านเมือง ปิติรู้สึกชุ่มชื่นใจ เมื่อเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ณ พระตำหนักจิตรลดาลโหฐาน เขารู้สึกซาบซึ้งในกระแสพระราชดำรัสของพระองค์ จนอยากจะหมอบกราบถวายคำสัตย์ปฏิญาณว่า เขาจะเป็นคนดีที่ชาติต้องการ พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสแก่เยาวชนเป็นใจความสำคัญว่า ประเทศไทยโชคดีที่มีเยาวชนเข้าใจความเป็นมาของชาติบ้านเมือง เยาวชนทุกคนย่อมตระหนักดีว่า ประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงต่อไปในภายหน้า ก็เพราะความรักชาติ ความกล้าหาญเสียสละ และความสามัคคีของคนในชาติ ดังนั้นจึงต้องพยายามศึกษาหาความรู้ หมั่นทำความดี พัฒนาตนเองเพื่อเป็นกำลังของชาติบ้านเมือง การที่เยาวชนจากทุกแห่งของประเทศไทยมาร่วมชุมนุมกัน จึงเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ทำความรู้จักและเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อจะได้ร่วมมือร่วมใจ พัฒนาประเทศชาติให้วัฒนาถาวรสืบไป พระองค์ได้ทรงยกตัวอย่างการเสด็จพระราชดำเนินไปตามจังหวัดต่างๆว่า ทำให้พระองค์ทรงเข้าใจปัญหาและความต้องการของแต่ละท้องที่ อันเป็นประโยชน์ในการที่จะร่วมมือกันสร้างสรรค์บ้านเมืองให้เจริญอย่างทั่วถึง คืนนั้นก่อนนอน ปิติระลึกถึงพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระพักตร์อันเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาของพระองค์ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แล้วเขาก็นอนฝันดีตลอดคืน ทุกๆวันมีกิจกรรมที่ให้ทั้งความสนุกสนานบันเทิง และความรู้ด้านต่างๆ บางครั้งก็มีกิจกรรมที่ต้องประกวดและแข่งขันกัน ทั้งแข่งขันเป็นกลุ่มและเป็นรายบุคคล ปิติตั้งใจปฏิบัติกิจกรรม และร่วมมือกับเพื่อนๆในกลุ่ม ตลอดจนเพื่อนกลุ่มอื่นและเจ้าหน้าที่ทุกคน เขาพยายามปฏิบัติภารกิจแต่ละวันแต่ละวันด้วยความตั้งใจดีที่สุด ถึงวันสิ้นสุดการชุมนุม คืนสุดท้ายมีการร่วมรับประทานอาหารกัน ระหว่างเยาวชนกับเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องกับการชุมนุมอย่างเป็นกันเอง ทำให้เยาวชนมีความรู้สึกว่า ทุกคนมีความรักใคร่ห่วงใย ต้องการให้พวกเขาเป็นคนดี และเป็นกำลังของประเทศชาติต่อไป พอถึงเวลาประกาศผลการประกวดและการแข่งขันกิจกรรมต่างๆแต่ละวัน ทุกคนต่างรู้สึกตื่นเต้น โฆษกในงานคืนนั้นเชิญท่านผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นผู้แจกรางวัล รางวัลยอดเยี่ยมของงานกลุ่มได้แก่กลุ่มของปิตินั่นเอง ทุกคนในกลุ่มและเจ้าหน้าที่ที่เป็นพี่เลี้ยงดีใจมาก รางวัลที่หนึ่งประเภทบุคคลได้แก่ เยาวชนจากจังหวัดหนึ่ง ซึ่งมีความสามารถมากทุกด้าน ส่วนปิติได้รับรางวัลที่สอง เมื่อประกาศผู้ได้รับรางวัลหมดแล้ว ผู้อำนวยการการชุมนุมเยาวชนออกมาประกาศว่า ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ในการชุมนุมเยาวชนครั้งนี้ เราได้ค้นพบเยาวชนคนดีที่เราปรารถนาแล้ว เขามีความประพฤติเป็นที่ประทับใจเพื่อนเยาวชนด้วยกัน และเจ้าหน้าที่ทุกคน เพราะเป็นคนน่ารัก สุภาพอ่อนโยน และให้ความร่วมมืออันดีต่อทุกคน ทำงานร่วมกับใครๆได้เป็นอย่างดี มีความตั้งใจปฏิบัติภารกิจของตนในแต่ละวันแต่ละวัน ด้วยความเอาใจใส่และกระตือรือร้น การประกวดหรือการแข่งขันกิจกรรมทุกครั้ง เขาใช้ความพยายามจนสุดความสามารถ ถึงจะแพ้หรือชนะก็ไม่ได้ทำให้เขาเสียใจหรือดีใจ เพราะเขาถือว่าเขาได้ทำอย่างดีที่สุดแล้ว แต่การที่ได้ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อผู้อื่น และทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อหมู่คณะ กลับเป็นสิ่งที่เขาพอใจและดีใจที่สุด เราต้องการเยาวชนเช่นนี้ เพราะชาติบ้านเมืองต้องการความร่วมมือร่วมใจในการทำงานของทุกฝ่าย เยาวชนคนดีของเราคนนี้คือ เด็กชายปิติ พิทักษ์ทิน ปิติรู้สึกปลาบปลื้มจนหูอื้อ เขาไม่ได้ยินเสียงปรบมือที่ดังกึกก้องนั้นเลย